สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมทิมา พุทธวณิชชื่อเล่นเรียกว่าน้องอินค่ะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องข้าวสารดูดน้ำ โดยมีที่มาจากความสงสัยว่าทำไมเวลาน้ำเข้านาฬิกา แม่ชอบบอกให้เอาไปแช่ในข้าวสาร ข้าวสารดูดน้ำได้จริงหรอ อุปกรณ์ 1. ข้าวสาร 2. จาน 3. น้ำ เรามาเริ่มทดลองกันเลยค่ะ นำน้ำเปล่าใส่ลงไปในจาน จากนั้นเอาข้าวสารใส่ลงไปทิ้งไว้ 10-15 นาที ผลการทดลองที่ได้เมื่อเราทิ้งข้าวสารไว้ 15 นาที พบว่าน้ำที่ใส่ไว้หายไป ส่วนเมล็ดข้าวสารมีขนาดใหญ่ขึ้นสรุปผลการทดลอง ข้าวสารมีคุณสมบัติในการดูดความชื้นเข้าตัว เนื่องจากข้าวสารเป็นแป้งแห้งๆ เมื่อตัวมันแห้ง มันจึงต้องการความชื้น เมื่อเจอกับน้ำข้าวสารจึงดูดน้ำและความชื้นได้ เราจึงนำข้าวสารมาใช้กำจัดความชื้นในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ